วันนี้นะคะ เป็นวันที่เรา หยุดอยู่ที่บ้านเนื่องจากโคโรนาไวรัส
โควิด
เราก็เลย แล้วก็มีพัสดุมาส่งพอดี เป็นเครื่องดูดฝุ่น ของ Xiaomi
เสี่ยวมี่
ชื่อจิมมี่นะคะ เราก็เลยจะมาลองดูว่า ฝุ่นของเตียงของเรา
เยอะแค่ไหน
ของทั้งกัปตันและของเรานะคะ จะเยอะขนาดไหน ให้ทายว่าของใครจะเยอะกว่ากัน พี่ว่าของตันวะ
อยู่แล้วแหละ
<laughs> โอเค มาดูกัน
วิธีการใช้งานนะก็ เสียบปลั๊กนะครับเปิดปลั๊ก
เราควรจะไปปิดประตูนั้นไหมอ่ะ
แล้วก็
มันเห็นเงาสะท้อนอ่ะ
กดสวิตช์ นี่แหละแล้วก็ดูดแม่ง
เออ มันง่ายมากเลย เหมือนใช้ไดร์เป่าผมอ่ะ แค่เสียบปลั๊กแล้วก็กด
เมื่อกี้เริ่มจากไม่มีอะไรในเครื่องเลยนะ
เออ ต้องถ่ายก่อน
เนี่ย ดูดผ่านไปอันนึงมา
ถ้า คือเราเคาะฝุ่นออกจากไอ้แบบนึงนะมันไม่โฟกัส เออ โฟกัสละ เนี่ยเราตอนแรกเมื่อกี้เราเคาะฝุ่นออกหมดแล้ว
อืม
อันนี้เราเริ่มใหม่เลย ก็คือเมื่อกี้ดูดไปนิดเดียวก็เห็นขึ้นมาหน่อยนึงอ่ะ
ผ่านเลย เป็นหมอนข้างสุด
สำหรับใครที่สงสัยว่าทำไมห้องกับปันรกจังนะคะ
ธรรมดานี่จัดแล้ว
จะบอกว่านี่คือจัดแล้ว <laughs> จัดแล้ว
แทนก็มาเลย
แผ่นกล้องมาให้ดูหน่อย นี่จัดแล้ว
ได้แค่นั้นแหละสุดๆแล้ว
นี่คือเป็นขนแมวหรืออะไรวะ
ไม่รู้อะฝุ่นธรรมดามันกดโฟกัสไงอะ
อ่ะ โฟกัสละโฟกัสละ ได้ละ ป๊า
โคตรเยอะ
ด อันเดี๋ยวเราไปเคาะออก แล้วเดี๋ยวตาห้องพี่
วิธีการเขาออกก่อน ไม่ขาไอ้แมวเวน เราควรจะทิ้งไว้นี้ใช่ไหม เยี่ยมกรอส โอ้ย
ความจริงเราไม่ควรจะถ่ายโถส้วมนะ
เนี่ยทำไมอ่ะ
<laughs> มันดูสกปรกหรือเปล่าการถ่ายโถส้วม
ประมาณนี้แหละ จิ้วจิ้ว แล้วทิ้งแม่ง ตอนห้องพี่เอิญ ทีนี้เราก็มาดูห้องพี่เอิญ
เตียงเรานะคะ
เออ แม่งดูไม่มีเหี้ยอะไรเลย
เอ้ยมีน้อยมากเลยอะเทียบกับห้องตอนอะ
แป๊บนึงเพิ่ม
โอเค
แม่งไม่มีเลย
สรุปว่าห้องมีฝุ่นน้อยมากนะคะ เป็นห้องที่3
ไม่ห้องหนูมันเป็นการทดสอบเครื่องไงว่าใช้ได้จริง
มาเราก็จะมารีวิวกันนะคะ ว่าเครื่องนี้สรุปว่ามันดีหรือไม่ดีนะคะ เครื่องดูดฝุ่นจิมมี่ของ Xiaomi นะคะ ราคา
ไม่รู้
พี่ต้องไปเช็ค
อ้าว คัด
นี่ราคา 1,890 บาท ซื้อจาก Shopee ใช้เวลารอประมาณแบบ 15 วัน 2 อาทิตย์มันนานหน่อยเพราะว่าเขาบอกว่าโรงงานที่จีนมันปิดประมาณนี้
นะ เพราะว่าโคโรนานั่นเอง
นี่ ดีไซน์สวยดีเนาะ มันสวยอะมันดูแบบ
มันดูเวอร์ไฮเทคอะ
มันดูไฮเทคมันดูคลาสสิกดีแล้วแบบ
เออ
ไอ้ texture มันก็ดูแบบไม่ใช่พลาสติกแบบกิ๊กก๊อกอะมัน
มันเป็น ABS ป่ะไม่รู้
ไม่รู้อะแต่ว่ามันดูไม่ใช่ดูไม่กิ๊กก๊อกเลยดูแบบโอเคสำหรับ 1,890 แล้วก็แบบดูดเวลาดูดฝุ่นอะสิ่งที่ชอบมากๆคือมันแบบ
มันให้ดู
ลมมันแบบวู้แล้วมันก็จะโชว์ว่าแบบตอนนี้ฝุ่นมีเท่าไหร่แล้วคือมันซึ่งมันแบบเห็นแล้วมันสะใจมากมันทำให้เราแบบอยากดูต่อไป
โชว์ อือฮึ
ข้อเสียคือเราคิดว่ามันน้ำหนักค่อนข้างหนัก
สำหรับผู้หญิงนะ
สำหรับผู้หญิงเพราะว่ากัปตันบอกว่า มันไม่หนักเท่าไหร่แต่ว่า
เออมันไม่หนักเลยอะ
เราคิดว่ามันหนัก แบบถืออย่างเงี้ยแบบจะรู้สึกว่าเมื่อยแขนละ
ปกติเราไม่ได้ถืออย่างเงี้ยเพราะว่าปกติเราจะนาบแล้วก็ปื๊ดไปเงี้ยมันก็ไม่น่าจะหนักขนาดนั้นแต่ว่าโอเค
มันต้อง
รับได้
สรุปว่าควรสมควรค่าที่สำหรับแบบทุกบ้านควรจะมีอ่ะเพราะว่า คิดว่า
มันไม่แพงอ่ะแล้วมันก็ดี
มันไม่ได้แพงมากแล้วคิดว่ามันน่าจะใช้ได้แบบไปตลอดเลยแบบน่าจะหลายปีอยู่
ไม่รู้อะไรต้องรู้อีกทีว่ามัน
ต้องดูเราไม่รู้แต่อันนี้คิดเอาเองเพราะว่ามันดูดีคิดว่ามันแบบน่าจะใช้ได้ไปหลายปี
ว่าเออเราเพิ่งได้วันแรก มันมีประกันใช่ไหม
คิดว่ามีนะ น่าจะประกัน1 ปี
โอเค ก็เต็ม10ให้เท่าไหร่
เต็ม10ให้ 9
เออหนูก็ให้9 เหมือนกัน
ให้ 9แล้วหัก1 คะแนนเพราะอะไรเพราะน้ำหนักมันเฉย
หัก1คะแนนเพราะว่าให้เต็มเดี๋ยวดูจะเวอร์เกิน
เดี๋ยวดูดีเกินไป
<laughs> มันใช้ได้ดีจริงๆนะไม่ต้องไปดู
แต่ว่าอันนี้เราไม่ได้รับไอเรียกว่าอะไรสปอนเซอร์อันนี้เราซื้อมาเองเพราะว่าเราเห็นแบบคนในอินเทอร์เน็ตแบบเขาสั่งกันมาเยอะก็เลยแบบอยากลองดู
ไม่สปอนเซอร์ จ่ายเองเลยจ้ะ
ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่สามารถทำได้ในวันที่แบบต้องอยู่บ้านช่วงนี้นะจ๊ะ
กักตัว
กักตัว <laughs> หาอะไรทำในบ้านไป พี่รู้สึกว่ามันกำลังข่วนนั้นอยู่
ใช่ขา
ดู <laughs> มันข่วนเนี่ยแล้วมันก็เป็นแบบนี้ ละ เนี่ยข่วนมันเป็นแบบนี้
สงสาร
อีเมล ไปไหนคะ จะไปไหนคะ หิวแน่เลย ทำไมลูก